อย่าเชื่อโดยอ้างตำราแต่ก็ต้องอาศัยตำราเพราะบวชตามตำรา ปฏิบัติตามตำราไม่ได้ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง ถ้าใครประมาทหลักธรรมหลักวินัยก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นเป็นบ้าละ เราจึงไม่ลงใครง่ายๆ ไม่สะทกสะท้านด้วย เพราะเราพร้อมหมดนี่ อยู่กับหมู่กับพวกอยู่กับครูบาอาจารย์นี่จะให้เราหลบหลบซ่อนๆนี่โอ้ยเราไม่หลบนะ มีอะไรมาคุยกัน นั่นนะ เห็นไหมผู้ที่มาประมาทเรานั้น เขามีอะไรดีเลย เขาก็มีแต่ยศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้น แต่เรื่องพระวินัยเขามีอะไรไหมล่ะ ของอยู่ในตู้เย็นนั่นอยากจะกินอะไรก็กินตลอดเวลาของ7 วันก็ไม่มีพวกเนื้อพวกอะไรก็เอามาไว้ในตู้เย็นทำมาหากินอยู่ตลอดมันก็เหมือนฆราวาสญาติโยม มันก็ยาจกขอทานไหม นั่นบวชมาตั้งสำนักเพื่อเป็นยาจกขอทานไหม หลวงปู่พูดนี้ไม่ได้สะทกสะท้านนะ เพราะเราก็รบพระพุทธเจ้านี่ ถ้าพูดออกจากธรรมจากวินัยนี่ ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะแล้ว เราเห็นครูบาอาจารย์นี่ ประมาทหลักธรรมหลักวินัยเราเลยกระเทือนใจเรา กล้าพูดได้ยังไง ถ้าพูดเป็นใน ผมก็ทำได้แค่นี้ หมดแล้วสติกำลังปัญญาผมแค่นี้แล้ว ผมยอม ไปตกนรก ผมทำได้แค่นี้นะหมู่คณะ มันก็เป็นอีกเรื่องนึง เพราะสติกำลังปัญญาผมแค่นี้เมื่อผมรู้แล้วผมจะไม่ทำอีก ก็ไม่ได้ว่า สาธุ เห็นละชั่วทำดี แต่นี่ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดที่ พอลาภสักการะมันเกยหน่อยเอามาเลยเงินทองนี่ขนมา ข้าพเจ้าจะรับเองจะจับให้ดู จะจุ่มปิดเงินให้ดู มีแต่เปรตแต่ผี มีแต่ตั้งสำนักขอทานทั้งนั้น ในเวลาตายพวกนี้ไปไหนโน่นในมหาเวจีนรกโน่น จะไปไหนล่ะผู้ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มันก็มีในพระสูตรหมดนี่ เห็นไหมล่ะ มี ผู้ที่ถือพระพุทธศาสนาตั้ง30 กว่าปี นั่นในพระสูตรนั่น ถือไปปฏิบัติไป มันไปสุดท้ายโอ้ เราก็ถือพุทธศาสนามาตั้ง30 กว่าปีนี่ มันไม่มีประโยชน์อะไรนี่เราจะเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดีกว่าไปถือศาสนาอื่นนั่นแค่นี้ก็ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว เวลาตาย จึงไปจมในมหาอเวจีนรกบุญกุศลที่ทำมา30 กว่าปี ทิ้งหมด ก็ไม่เอาก็ไม่รับนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน แล้วจะเอาอะไรมาวัดกันถ้าไม่เอาหลักคำสอน พระเราถ้าจะเอาอะไรมาวัดกันถ้าไม่เอาหลักพระวินัยมาวัดกัน ที่เป็นพระเป็นสัมมณะ ยืนหยัดตั้งแต่ศีลห้าแล้วเข้าสู่พุทธมามกะ ไหนจะว่าไงศีลห้าศีลแปดศีล10ของสามเณรศีล227ข้อของพระ ต้องยืนหยัดไว้อย่างนี้ ถ้าไม่ยืนหยัดอย่างนี้ก็เป็นพวกพระอปีที่พวกตรีถีต้องที่ต้องลอยที่ หรือจะว่าไง มันก็เต็มโลกเต็มสงสาร จะให้ไปลงหมู่ลงพวกดิเราไม่ลง ให้เราตายจะดีกว่าที่เราจะทำชั่วเหมือนหมู่ พอหลวงปู่บวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์นะ ไม่คิดที่จะบวชมาทำลายศาสนาแล้วไปจมในนรก เหมือนพวกเธอทั้งหลาย ที่ประมาทหลักธรรมหลักวินัยไม่เห็นธรรมไม่เห็นวินัยเป็นใหญ่ ไม่เห็นหัวศาสดาของตัวเองเลย เห็นเราก็ไม่ได้สงทานนะ ไม่มีเราอยู่รูปเดียวเราก็จะสู้จนถึงว่าเราสิ้นลมนู่น พอเราเคารพพ่อเรานี่ พวกเธอไม่เคารพก็แล้วแต่ อย่าไปไหนก็แล้วแต่เราก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายตรงนั้น แต่นี่คือหน้าที่ของลูกที่ดี เดี๋ยวบาสุริกานี่ ท่านรู้แล้ว ปรับสภาพดีไหม หมู่คณะรู้แล้วปรับสภาพดีไหม ใช่ที่พวกเธอไม่เคยเห็นนรกไม่เคยเห็นสวรรค์นี่เห็นนรกเห็นสวรรค์ในตำรา ไม่ได้เห็นของแท้ที่ เป็นของจริงที่ว่านรกเป็นของจริง เห็นแต่นรกเป็นของจริงในตำราแต่ไม่ได้เห็นนรกของจริงด้วยตาของพวกท่านทั้งหลาย อยากเห็น ทั้งพระเถรเณรจีอุบาสิการวมตัวกัน เพื่อปกป้อง หลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน ในกึ่งพุทธศาสนา แต่พอมีบ้างไหมล่ะมันก็ยากอีก เรื่องของกูว่าเห็นไหมล่ะ เรื่องมาประมาทเราอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไม่ว่านะเราก็ฟัง แต่จะให้เราทำชั่วเหมือนหมู่เราไม่ทำ เห็นมาอบรมเราเห็นไหมล่ะ มีศีลสักข้อไหมล่ะ เขาเอายศถาบรรดาศักดิ์นั้นมาอบรมเราเนี่ย เราก็ยังนึกตึกตองดูถ้าในสมัยพุทธกาลนี่ธรณีสูบหมดเนี่ย เอาว่าทำไมพวกขยะ พวกถังขยะที่เน่าเหม็น พวกเศษเดน นั่นโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเฉยๆแต่ไม่รู้ ไม่เคารพ ไม่รู้เลยว่าบุญบาปเป็นยังไงไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลย ใช่ รู้แต่นี่ยศถาบรรดาศักดิ์ของข้าพเจ้า เหมือนการตั้งสำนักเป็นยาจกขอทานไหม ขอทานแบบผู้ดีเขาทั้งกราบทั้งไหว้ นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงตรัสถึงมหาโจรปล้นศาสนา แต่โยมเขาพูดนั่นมันแสบที่ นั่น เห็นการตั้งสำนักของพระเป็นการตั้งสำนักขึ้นเพื่อเป็นยาจกขอทาน ตั้งสำนักขึ้นไปหาขอแล้ว ขอตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง เพื่อการอยู่ดีกินดีของตัวเอง นี่แหละพุทธศาสนาจึงเสื่อมแบบนี้ บางคนไม่ดีแล้วที่เป็นฆราวาสญาติโยมอยู่นี่ เวลามาบวชจะเป็นคนดีได้ยังไง น้อยแม้แต่ พวกโจรก็ยังสามารถทรงมรรคทรงผลได้อันนั้นในสมัยพุทธกาล บุกมหาโจรใจของตัวเองนั่นน่ะ มหาโจรปล้นศาสนาน่าเกลียดที่สุด ถ้าพูดถึงมหาโจรนี่ พระพุทธเจ้าปลดมหาโจร หมายถึงใจที่เป็นเปรตเป็นผีเป็นมหาโจรของพวกเรานี่ เราจะทำลายมหาโจรหรือไม่ แต่ถ้าเราไม่ทำลายมหาโจรเราเวลามาโกนหัวของพระเหลืองก็เป็นมหาโจรปล้นศาสนาจริงไหมล่ะ ต้องทำลายที่ ฆ่ามหาโจรทิ้งให้ได้ ความเชื่อความเลื่อมใสต้องเป็นหนึ่ง นี่ศรัทธาที่กลับปั๊บเลยนี่เข้าทางแล้ว นี่ทางเดินศีลสมาธิปัญญา ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ที่โกนหัวของพระเหลืองนี่ อุบาสกอุบาสิกาก็ทำได้นี่ เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจ้า ก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้เช่นเดียวกัน ไม่ได้เกี่ยว แต่ถ้าโกนหัวของพระเหลืองเคารพในธรรมในวินัยเคารพพระพุทธเจ้าก็ยิ่งโดดเด่น รวมอุบาสกอุบาสิกาเพื่อปกป้องธรรมปกป้องวินัย เป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นผู้ประกาศซึ่งคุณงามความดี ที่เลิศที่ประเสริฐในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ตอนนี้มันประกาศถึงความชั่วที่ไม่ได้ประกาศถึงความดีที่ นี่เราอยากเห็น พระเลิศพระประเสริฐนี่แหละเราจึงตั้งใจที่จะอยู่ป่าอยู่เขารูปเยจนใจเพราะเบื่อ จะไปหาที่ไหนล่ะ ไอ้อย่างก็เสียอย่าง อย่างบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ปล่อยวางได้แล้วก็ดังที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยครั้งนั้นเลย วางแบบไหน ปล่อยวางหรือปล่อยทิ้ง เห็นไหมล่ะ วางก็ต้องวางตามแบบฉบับที่พระพุทธเจ้าวาง วางตามธรรมตามวินัยทำดีให้สุด เมื่อคุณงามความดีสุดโต่งปั๊บ ถึงจุดนั้นแล้วไม่มีความดีต่อ จะพูดอุปมาอุปไมยก็ได้ว่า สิ้นสุด สัญญาจำได้หมายรู้มันสิ้นสุดแล้วนั่น คือดีมันสิ้นสุด เห็นไหมพุทธเจ้านะ ดีสุดโต่งในฌานในญาณ ก็ยังไม่สามารถตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้ แต่พุทธเจ้าวางปั๊บซึ่งคุณงามความดีทั้งหลายจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา ก็เรียนกันทุกคนนี่ แต่ผมนี่มันเรียนน้อยหน่อยนะ แต่ว่าความเคารพ มันไม่น้อยที่ ครอบไปหมดทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ พระเจ้าอยู่ที่ไหนนะนี่จะไปกราบไปไหว้ ไปแสดงอาบัติ ระดับไหนล่ะระดับความเคารพนั่น แต่ก็ไม่คิดว่าจะมายุ่งกับทางโลก คงเป็นวิบากกรรมเรานั่นแหละ ยังมายุ่ง แต่จะให้ถอยนี่ จะถอยไปทำไม เดี๋ยวก็ตายแล้ว ถอยเข้าป่า ก็แสดงว่าเราละ ทิ้งหน้าที่หนีเหตุ พระพุทธเจ้าหนีไหมล่ะ นั่น มีแต่ไปปฏิสาลีไปพักผ่อนในป่า หรือดัดสันดานพวกพระเหมือนกับภิกษุโกสัมพีที่แตกแยกสามัคคีกัน ดัดสันดานพระ สันดานพวกเปรตพวกผี พวกนรกมหาเวจีมันเกิดในใจมัน ที่เราพูดนี่เราพูดตามธรรมตามวินัยนะเธอจะถึงธรรมชั้นไหนเรื่องของเธอ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะนี่เดี๋ยวจะบอกว่าเราประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์ เราไม่ได้ประมาทได้เพียงพูดให้ฟัง ถ้าเราจะไม่รักษาใครจะถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ ฮะ แล้วบวชมาเพื่อทำลายศาสนางั้นเลย เรียกอะไรกันอย่างนั้นเลย นี่ก็การทำสังฆนาแต่ละครั้งก็เพื่อใคร ก็เพื่อพวกเราเพื่อลูกเพื่อหลานไม่ใช่เหรอ ทุกวันนี้มันก็เต็ม เนี่ยเราไปกล่าวครูบาอาจารย์ที่เราไม่หลงกับเรื่องนี้แหละ นู่นพระประจำวัน มีบาตรวางต่อหน้า ไปประจำวันเกิดหรือทำเลยทั้ง7 วันเลยก็ได้ เห็นไหมล่ะ จะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ก็ทั้งที่มีในพระวินัยการทำสังคายนา ในครั้งที่สองก็เรื่องนี้เลย นี่เนี่ยตักบาตรเทโว ก็เอาบาตรใหญ่ๆแล้วก็พระพุทธรูปตั้งไว้ ไปแล้ว หาอยู่หากินไปแล้ว พี่นาดูที่ และจะให้ ผู้ที่เคารพในพระพุทธเจ้า นิ่งดูได้ได้ยังไง นี่มันไม่ยอมมันที่ เห็นไหมที่เราไปนั่น โยนทิ้ง ข้าวปลาอาหารที่อุบาสกอุบาสิกาใส่เอาเฉพาะซองอย่างเดียวนะ ดูก็เห็นนี่เราไปที่ภูที่ไอ้น้องอุปรุณโนไทย ไอ้บิณฑบาตปั๊บ นี่ก็บิณฑบาต พอนี่บิณฑบาตปั๊บ พอได้เงินปั๊บทิ้งเลย ข้าวของที่ว่าอยู่ในบาตรนั่นน่ะวันนั้นเป็นวันอะไรเป็นวัน ที่เขา ไอ้จัด อันนั้นน่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรตลาดนัดนั่นแหละไปบิณฑบาตที่เราก็ไปถูกวันนั้นพอดี เณรก็เลยไปกับเรา อะไรนะกันเณรเป็นเณร ของไทยใหญ่หรือไงนี่แหละ พอกับพระนะไปด้วยกัน เราก็ได้ฉันปั๊บ แล้วก็ได้ห่อแล้วก็เลยกลับขอโอกาสนะหมู่คณะครูบาอาจารย์ผมกลับแล้ว เราแล้วปั้นหนึ่งนี่แหละเราก็เลยกลับ ตอนนี้โยมก็เลย ลองเรียกตอนนั้นว่าครูบาอาจารย์หยุดก่อนหยุดก่อนตุ๊เจ้าหยุดก่อนว่าอย่างนี้นะ นี่กำลังจะไปใส่บาตรเราก็เลยหยุด ทั้งเงินทั้งทองมา เราก็ปิดบาตรปั๊บ แล้วก็ยืน ใส่ครูบาอาจารย์นั่นแหละเราว่างั้นนะ ฉะนั้นสินน้ำมันเนน2 3รูปพระอีก2รูปนี่แหละ ใส่ครูบาอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์พอแล้วละเลยว่าอย่างนี้ก็ปิดบาตรปั๊บเลย บาตรก็บาตรนั้น บาตรก็บาตรอันนี้แหละ พอปิดบาตรปั๊บปั๊บ โน่น ของที่จะได้ครึ่งบาทนั่น เวลาที่โยมเขาใส่บาตรปุ๊บปั๊บเรียบร้อยปั๊บไป เวลาเขากลับไปทำงานของเขาปั๊บ เททิ้งเลย ข้าวนั่นกองอยู่นั่นแหละ ได้จะซองนั้นก็กลับวัดเลยพระกลุ่มนั้น นั่งปลุกยืนอยู่นั่นปองธรรมสังเวช เห็นไหมล่ะ ตั้งสำนักเป็นยาจกขอทานจริงไหมล่ะ นั่น ตั้งสำนักเพื่อหาอยู่หากินจริงไหมล่ะตั้งสำนักเพื่อทำลายศาสนาจริงไหมล่ะ เหมือนบาสุสิกาก็พูดไหมล่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่าประมาทจาบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์เห็นมาด้วยตานี่ มีหน้าในนรก มีแต่พระเถรเณรชีอุบาสิกาเต็มอยู่ ก็เรื่องนี้แหละ เห็นแล้วจะไม่ร่วมด้วยช่วยกันหรือ ปกป้องพระพุทธศาสนาหรือ ไม่เอาบุญไม่เอากุศลให้อุบาสิกาเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยก่อนที่จะตายนี่เดี๋ยวก็จะตายเท่านั้น นี่เห็นว่ามีใครมีเป็นอมตะนี่อายุที่จะยืนยาวนานได้นี่ หรือใครแหละ หรือจะบอกว่าพระอรหันต์ไม่เน่าไม่เหม็นไม่ตายอีกงั้นเหรอ นั่นความคิดที่มันผิดเพี้ยนทั้งนั้น เหมือนที่พูดให้ฟังเมื่อเช้านี่แหละ แต่นี่ก็อรหันต์ สนี่ก็อรหันต์ ไปมาก็มีตอละหอยนั่นแหละ คือขาลาเพศ มันดมหอยเขาอยู่นั่น นี่จะว่าเราแรงไปอีกยังน้อยไปสำหรับพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ที่พวกทำลายศาสนานั่น ผู้ดียกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ พ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะที่ดีสาธุ เอาธรรมวินัยเป็นใหญ่ที่ ทำไมต้องเอาใจเปรตใจผีตัวเองเป็นใหญ่ มันจะตายหรือไงที่เคารพพระพุทธเจ้าเฉยๆทำให้เขาเราก็ศึกษาลาเพศศึกษาลาเพศไปที่จะว่าไง นั่นเรื่องของเรื่องนั้น โอ้ถ้าศึกษาลาเพศไป มันจะมีพระ สักกี่รูปครูบาอาจารย์ว่าเจ้านั้นมา พอมีพระได้กราบได้ไหว้ก็เป็นบุญละมันเป็นบาปนะที่เราว่างั้นพวกเธอกราบใครล่ะ กราบเปรตในเพศพระเหลืองนั่น กราบสัตว์เดรัจฉานในเพศพระเหลือง ถ้าอยากกราบพระเหลืองก็เอาซื้อพระเหลืองไปที่ซื้อพระใจไปไว้บ้านไปกราบไปไหว้มันจะไม่ได้บุญกว่าเลยลูก กราบ ผ้าเหลืองระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กราบผ้าเหลืองระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เลิศที่ประเสริฐ นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติศีลห้าศีลแปด ที่เป็นฆราวาสญาติโยมให้สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ต้องเปลืองเงินเปลืองทอง ไม่ต้องเปลืองความคิดยุ่งเหยิงวุ่นวาย แต่คิดอย่างนั้น